ฝันว่าขอบุตร เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะมีความล่าช้านะครับ หรือว่ามองไม่เห็นนะครับคำตอบหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ ท่านอาจจะต้องพยายามอย่างหนักนะครับ มาแล้วในอดีตนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ท่านเองอาจจะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานเท่าไหร่นักนะครับ ชอบที่จะทำงานไปนานๆ เหมาะสำหรับงานราชการหรืองานพวกรัฐวิสาหกิจนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ เรื่องงานก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ เรื่องงานอาจจะทำไปวันๆนะครับ เรื่องการเงินก็พอมีให้จับจ่ายใช้สอย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ เรื่องความรักนะครับ ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะมีเรื่องเบื่อๆหน่ายๆกันไปนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นความสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรืออาจจะท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ท่านมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือนะครับ จาก คนรอบข้างครับหรือประสานงานนะครับกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถทำได้ดี แล้วก็ได้รับ ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีทำให้งานของท่านนะครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็ราบรื่นนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือบางครั้งท่านอาจจะมีความมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ติดกับความคิดของตัวเองจนเกินไปไม่ฟังคนรอบข้างครับ ควรแบ่ง รับแบ่งสู้บ้างนะครับ ควรจะเห็นอกเห็นใจนะครับ คนรอบข้างบ้างนะครับ ก็จะสามารถทำให้ท่านทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในเรื่องงานหากท่านต้องการที่จะก้าวหน้าใน หน้าที่การงานนะครับท่านจำเป็นต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้นะครับถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าท่านพอจะมีประสบการณ์ต่างๆแล้วนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับก็ต้องแสดงให้คนรอบข้างนะครับรวมถึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเห็นว่าท่านนะครับมีความสามารถมีความกระตือรือร้นที่จะพร้อมนะครับที่จะทำงานนะครับที่เขาได้รับมอบหมายนะครับที่เขามอบหมายให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านจะต้องแสดงศักยภาพให้พร้อมนะครับถ้าไม่พร้อมท่านก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ไปเพิ่มพูนทักษะนะครับการเงินนะครับในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับมีความคิดที่อยากขยับขยายฐานะการเงินให้เป็นปึกแผ่นกว่าเดิมนะครับบางท่านก็อาจจะมีความคิดนะครับที่จะซื้อรถหรือซื้อบ้านนะครับความรักนะครับหากยังเป็นโสดก็ยังโอกาสที่จะสมหวังยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทำต่อไป ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ขอให้ท่านระมัดระวังตัวให้มากนะครับ สิ่งรอบตัวท่านนะครับดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับต้องระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงจากคนใกล้ชิดนะครับหรือว่ามีใครบางคนนะครับที่ปิดบังบางสิ่งบางอย่างไม่ให้ท่านรับรู้นะครับเรื่องการเงินก็ไม่ค่อยดีนักนะครับอาจทำเงินหรือว่าของมีค่าสูญหายนะครับความรักท่านอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคนรักสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีความรู้สึกระแวงนะครับหรือว่าไม่ค่อยไว้ใจนะครับอย่าเพิ่งคิดมากนะครับหรือจับผิดคนรักมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะครับในคนโสดหากมีใครเข้ามาช่วงนี้ดูให้ดีๆนะครับว่าเขาปิดบังอะไรบางอย่างเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาจีบนะครับเมื่อเราได้ตกลงปลงใจหรือว่าตัดสินใจไปแล้วตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะต้องมานั่งปวดหัวได้ในอนาคต หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขหกหมายเลขสิบหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเจ็ดทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดและหมายเลขสิบ